มีโอกาสที่จะทำความดีขณะใดนะคะ ก็จะทำให้ขณะนั้นอกุศลเกิดไม่ได้ เวลาที่อกุศลเกิดขึ้นนะคะ เป็นไงคะขณะนั้น ฟังธรรมะมาแล้ว เห็นไหมว่าเป็นอกุศล เก็บไว้ก่อน หรือว่ารู้เลยค่ะว่าไม่มีประโยชน์ และกำลังเพิ่มโทษ ทุกขณะที่อกุศลยังคงเกิดสืบต่อไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ปัญญายังไม่มีกำลัง เพราะฉะนั้นจะรั้งรอรีรอไหมคะ ลืมพระธรรมทั้งหมดที่ทรงแสดงโทษของอกุศลทั้งหลาย โทษของโลภะ โทษของโทสะ โทษของโมหะ โทษของมานะ โทษของทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งๆที่สิ่งนั้นปรากฏเกิดแล้วค่ะ ปัญญาที่ฟังไม่พอ ที่จะขณะนั้นนะคะ กุศลจิตเกิด แทนที่จะเป็นอกุศลอีกต่อไป เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของการอบรมจริงๆค่ะ ต้องมีวิริยะ มีขันติ มีความจริงใจ มีความมั่นคง ที่จะสละ ที่จะละอกุศลนะคะ แล้วเมตตาเป็นบารมีด้วยหรือเปล่าคะ อยู่ไหน เพราะฉะนั้นฟังธรรมะอย่ามุ่งหวังเพียงที่จะเข้าใจธรรมะนะคะ แต่กิเลสทั้งหลายที่เกิดขึ้นแสดงเห็นว่ากั้นการที่จะเข้าใจธรรมะแล้วค่ะ เพราะเหตุว่าเพราะปัญญาไม่พอกิเลสเหล่านั้นจึงเกิดได้ ฟังเพื่อเป็นปัจจัยให้มีความเข้าใจถูก ให้มีความเห็นถูก และปัญญาความเข้าใจถูกนะคะ ก็เหมือนแสงสว่างที่นำทางไปสู่ทางสว่าง ไม่รู้เลยใช่ไหมคะ อยู่ในความมืด มืดที่ไม่เข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง ยังคงมืดอยู่ค่ะ ความมืดของอวิชชาความไม่รู้ ทั้งๆที่สภาพธรรมะก็ปรากฏ แต่ไม่ได้เข้าใจความจริงของสภาพธรรมะนั้นตามความเป็นจริง